รู้สึกกิจกรรมไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ยจะเป็นที่ท็อปฮิตเหลือเกินของวัดวังหินเนี่ย ที่นิยมก็เพราะเหตุว่า มักจะคิดกันว่าจะทำให้อายุยืนยาว ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอะไรเงี้ย ซึ่งมัน อาจจะช่วยได้ส่วนหนึ่ง นะแต่ว่า โดยแท้จริงแล้วคือเรื่องของการใช้ชีวิตยังไงมากกว่า บางคนไปดูหมอดูเงี้ยนะ ส่วนมากก็ไม่พ้นสี่เรื่องใช่ไหมการงานการเงิน ความรัก นะ ชีวิตในอนาคตอะไรพวกนี้ นะจะเป็นยังไง อย่างเช่นมีปัญหาเรื่องความรักแทนที่จะ ต้องไปหาไหว้อะไรทำพิธีปล่อยอะไรปล่อยสัตว์อะไร แทนที่จะดูพฤติกรรมของตนเองใช่ไหมล่ะ หรือถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินอย่างเงี้ย แทนที่จะดู วิธีการใช้เงินของตัวเอง ก็ไปหาหมอดูเพื่อที่ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปปล่อยนกปล่อยปลาอะไรมันจะได้รอดจากภาวะลำบากเดือดร้อนอย่างนั้น ซึ่งมันคนละเรื่องกัน นะ มันเหมือน ปวดหัวแล้วก็ไปกินยาแก้ปวดท้อง ทำยังไงก็ไม่หาย บางทีมันเป็นอย่างนั้น ที่โยมทำบุญกันเยอะๆบางทีอาตมาก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ นะ เป็นห่วงว่า ไอ้ที่ทำอย่างนั้นทำด้วยความเข้าใจหรือเปล่าบางที นะหรือทำด้วยความงมงายอะไรสักอย่างหรือทำตามความเชื่อ โดยไม่มันไม่สมเหตุสมผลนะ นะ เหมือนโยมมาถวายสังฆทานแล้วมาบวชเพื่อแก้บนอย่างเงี้ยนะ นะมันคนละเรื่อง นะ มันไม่สมเหตุสมผล นะแต่ก็นิยมทำกันอย่างนั้น นะ บางทีพระบอกก็ไม่เชื่อถ้าหมอดูบอกแล้วเชื่อเป็นอย่างนั้น เคารพพระเนี่ยเคารพอยู่แต่ให้เชื่อเชื่อหมอดูมากกว่า นะกลายเป็นอย่างนั้นไป มันก็เลยทำให้ มันพัฒนาภายในของตัวเองเนี่ยนะพัฒนาจิตใจเนี่ยเป็นไปได้ยาก พัฒนาปัญญาอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ยากก็เพราะเหตุว่าการดำเนินชีวิตของเราตามปกติแล้ว เราก็ทำไปตามความเชื่อกันอยู่แค่นั้น นะแต่ถ้าเกิดทำด้วยความเข้าใจก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ นะ เหมือนอย่าง เราถวายข้าวพระพุทธอย่างเงี้ย ถ้าเข้าใจว่าพระเจ้าจะลงมาเสวยภัตตาหารที่เราถวายนั่นก็แปลว่า แปลกประหลาดและผิดปกติละ มันกลายเป็นความงมงายละ แต่ถวายเพราะคิดว่า นะเป็นการบูชาคุณของพระเจ้า อีกเรื่องหนึ่ง หรืออย่างญาติพี่น้องเสียชีวิตไปก็เอา ข้าวไปตั้งไว้อาหารไปตั้งไว้ข้างโลงแล้วก็เคาะโลงเรียกให้มากินข้าวอย่างเงี้ยอันนี้แปลว่า มันไม่เป็นสาระละแต่ถ้าตั้งไว้เพราะคิดว่า บูชาคุณของท่าน อันนั้นก็โอเคอยู่ นะ หรือบางคน หนึ่ง เรื่องของลอยอังคารอย่างเงี้ย นะโยมมาถามอยู่บ่อยจะลอยยังไงถึงจะถูก นะ หรือถ้าลอยเพื่อที่จะได้ไม่เป็นภาระอีกนะก็ฟังดูแปลกๆนะ แต่ถ้าลอยเพราะ เชื่อว่าถ้าลอยอย่างนี้พ่อแม่จะได้ นะไปขึ้นสวรรค์อันนั้นก็เป็นฟังดูแปลกไปอีกแบบหนึ่งนะ นะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามนะทำด้วยความเข้าใจทำอย่างสมเหตุสมผล ทำเพราะอะไรนะ อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องคำนึงถึงนะ นะต้องคำนึงถึงเพราะว่า ถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างไร้เหตุผลเนี่ยมันจะสั่งสมอยู่ในขันธสันดานของเรา จนกลายเป็น เหตุปัจจัยในภพชาติต่อไปด้วยนะ นะไม่ไม่ใช่เฉพาะในปัจจุบันชาตินะภาษาพระอภิธรรมท่านใช้คำว่า นะเกิดขึ้น ด้วยทวิเหตุกะ เหตุนะทวิเหตุกะก็คือประกอบด้วยอโลภะอโทสะ อโลภะเหตุอโทสะเหตุแต่ไม่ประกอบด้วยอโมหะเหตุ นะพูดง่ายๆคือไม่โลภไม่โกรธ นะเกิดด้วยอำนาจของเหตุสองอย่างคือความไม่โลภความไม่โกรธนะจิตเป็นกุศลอยู่ นะ แต่ว่าไอ้ความไม่หลงคือตัวปัญญาเนี่ยมันเกิดไม่ได้ นะ ทีนี้พอเกิดไม่ได้ไปเกิดในภพชาติต่อไปก็กลายเป็นว่า มันก็พัฒนาปัญญาต่อไม่ได้ก็กลายเป็นว่าเราก็ดำเนินชีวิตกันอยู่แบบนี้ บุญส่งให้เกิดได้อัตภาพแห่งความเป็นมนุษย์ก็จริงแต่ว่า ไม่มีปัญญา มาด้วยอาจจะมีปัญญาทางโลกทำมาหากินร่ำรวยอะไร ก็ว่าไปแต่ว่าไม่มีปัญญาทางธรรม ที่จะรู้เหตุรู้ผล นะ นั่นจึงสังเกตได้บางคนปฏิบัติธรรมมาตั้งนานก็ไม่รู้เรื่องอะไร นะเขาบอกความเกิดดับก็ไม่รู้เรื่องนะไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เข้าใจเอาว่า แก่แล้วก็ป่วยก็เจ็บก็ตายอะไรไปตามเรื่องอันนั้นคืออนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ไม่เคยเห็นความเป็นไตรลักษณ์ที่มันปรากฏชัดๆอยู่ทุกขณะจิตอย่างนี้นะ นั่นเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีปัญญา นะ หรือแม้กระทั่งเอาเขาได้ฌานกัน ได้สมาธิขั้นลึกซึ้งก็ไม่เคยได้กับเขาเลยอย่างเงี้ยนะนั่นแปลว่าปัญญาภายในมันไม่เกิด มันอาจจะยังไม่เกิดแต่ว่า บางทีเพราะมันไม่มีไม่มีเหตุตัวนี้อยู่ภายใน นะมันก็เลยทำให้ นะเราจะประพฤติปฏิบัติอะไรก็ก้าวหน้าได้ยากเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะ นะ บางคนก็ห่วงวัดใช่ไหม มากันบ่อยช่วงนี้นะ นะแต่พอจะวันพระต้องกลับไปวัดแล้วเพราะว่าที่วัดมีโยมจำศีลอยู่น้อยอย่างเงี้ยนะ นะถ้าขาดฉันสักคนเดี๋ยวจะ ไม่มีใครเป็นหัวหน้า นะ กลายเป็นอย่างนั้นไป นะ ที่จริงแล้วเนี่ยนะ นะเวลาเราจะให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนาอะไรก็แล้วแต่ นะเรียนรู้ให้เข้าใจซะก่อนว่าผู้เจ้าสอนว่ายังไง นะให้ทานยังไงถึงจะถูกต้อง นะ วันนี้อดที่จะตำหนิโยมไม่ได้ว่าโอ้ดูโยมรีบร้อนกันเหลือเกินมาไถ่ชีวิตโคกระบือสามตัว ไม่รู้รีบไปไหน นะแล้วก็คุยกันหาความสงบอะไรไม่ได้ นะเพราะที่จริงแล้วเนี่ย นะพระเจ้าสอนให้รักษาจิตให้เป็นกุศลทั้งก่อนให้ขณะให้ หรือแม้กระทั่งหลังจากให้ไปแล้วนะมีความรู้สึกว่า มีความปลาบปลื้มปิติยินดีกับบุญที่ตนเองก็ทำอยู่ไม่ใช่ทำเรื่อยเปื่อยไป ใครเขาชวนมาทำก็ทำเรื่อยไปนะ โดยที่ไม่มีเหตุไม่มีผลอะไร นะ หรือแม้กระทั่งรักษาศีลก็ไม่ใช่รักษาเพื่อ ที่จะให้เป็นอะไรขึ้นมานะ นะฉันจะได้ดูเป็นคนดีขึ้นมาสักวันหนึ่ง นะหรือฉัน จะได้ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์อะไรเงี้ยนะซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เป็นสาระเท่าไหร่ นะแต่ถ้ารักษาศีลเพื่ออย่างน้อยฝึกตัวเองให้มันดำเนินไปในมรรค นะ มรรคมีองค์แปดประการเนี่ยที่เป็นหนทางที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์เนี่ย นะอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งได้ฝึกตนเองสักวันหนึ่งก็ยังดี นะที่จะให้ฉันได้ อยู่อย่างสงบนะ ใช้ชีวิตอย่าง พอเพียงจริงๆนะนอนเสื่อทานอาหารสองมื้ออะไรเงี้ยนะ นะ พาตัวเองออกมาจากกาม มาคุณนะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรที่เคยชอบเคยติดอยู่บ้างนะ นะ ได้มานั่งสวดมนต์เจริญภาวนากันบ้างนะ นะแต่ถ้าอย่างนี้โอเคนะอย่างน้อยก็มีความเข้าใจอย่างถูกต้องขึ้นมา หรือเจริญภาวนาเพื่ออะไร นะไม่ใช่เพื่อที่จะให้นั่งเห็นนิมิตอะไรขึ้นมาหรือเพื่อให้สงบเท่านั้น นะภาวนาเพื่อให้เข้าใจถึงกฎธรรมชาติถึงกระบวนการทำงานของใจของเราเนี่ยนะ กายมันทำงานยังไงใจมันทำงานยังไงนะ นะภาวนาเพื่อที่จะไม่ยึดไม่ถืออะไร นะมาปฏิบัติไม่ใช่เพื่อที่จะเอาอะไรทั้งนั้น แต่เพื่อที่จะไม่เอาอะไรทั้งหมดนี่เป็นต้น นะถ้าวางใจถูกมีเหตุมีผลก็จะทำให้ เวลาเราดำเนินชีวิตไปมันก็ก่อให้เกิดปัญญา นะมันรวมถึงเรื่องอื่นด้วยกวาดทำไมถูทำไมนะ ไม่ใช่เฉพาะอยู่ในวัดนะอยู่ที่บ้านด้วยนะ นะใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะ นะลองนึกถึงเหตุนึกถึงผลอะไรขึ้นมาบ้างนะสมเหตุสมผลสักหน่อยนึง นะมันจะได้ เป็นการปูพื้นฐานให้ตัวเองเนี่ยได้พัฒนาปัญญาขึ้นมานะไม่ใช่เอาเขาชวนไปทำอะไรกูก็ไปนะเขาชวนมาสวดมนต์ก็มาเขาชวนมานั่งสมาธิก็ไป แต่ไม่รู้ทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งทำก็ไม่มีอะไรก้าวหน้า เพราะคิดอย่างเดียวว่าฉันมาเอาบุญ ทำแล้วฉันจะได้บุญ แล้วบุญหน้าตาเป็นยังไงยังไม่รู้เรื่องเลยบางทีนะ ทำไมจะต้องเอาด้วย นะไม่เอามั่งไม่ได้หรือไงนะเคยถามตัวเองมั้งว่า ทำไมต้องมาบวชเอาบุญทำไมต้องมาปฏิบัติเอาบุญทำไมต้องมาให้ทานเพื่อที่จะเอาบุญ นะไม่เอามั่งไม่ได้หรือไง ฉันทำเพื่อที่จะสละออกสละออกเนี่ยนะให้ทานก็เพื่อจะสละความตระหนี่ถี่เหนียว รักษาศีลก็เพื่อที่จะละความสุขสบายที่เคยยึดเคยติดอยู่เจริญภาวนาก็เพื่อจะสละ นะความเกียจคร้านความ กิเลสอาสวะทั้งหลายภายในออกไปบ้างอย่างเงี้ยนะนะ นะไม่ใช่เพื่อที่จะเอา นะเพราะฉะนั้นมันไม่สงบก็ไม่เป็นไรเพราะฉันไม่ได้มาเอาอะไรนะนะถ้าคิดอย่างนี้ได้มันก็กลายเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องง่าย กับการที่จะพัฒนาตัวเอง นะเพราะลองสำรวจตรวจสอบตัวเองเนี้ย นะ เราจะได้ไม่กลายเป็นเหยื่อของความอยาก มันกลายเป็นว่าทำไปด้วยอำนาจของความอยากให้ทานก็อยากจะได้บุญ นะรักษาศีลก็อยากจะได้บุญอย่างเงี้ยนะ เจริญภาวนาก็อยากจะได้บุญอย่างเงี้ยนะสมมติว่าถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนี้มันกลายเป็นเหยื่อของความอยากแค่นั้นเอง นะมันไม่ได้ทำด้วยปัญญา งั้นในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนี่ยพระเจ้าท่านสอนให้เราพัฒนากรรม นะพัฒนากรรมคือพัฒนาการกระทำของตัวเองไม่ใช่ปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามกรรม นะ พัฒนากรรมคืออะไรก็พัฒนากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของตัวเอง นะกายกรรมเป็นยังไง การกระทำทางกายเนี่ย ยังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอยู่ไหม นะวจีกรรมเป็นยังไง ยังพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้ออยู่ไหม นะไอ้เพ้อเจ้อมันรวมไปถึงการนินทาว่าร้ายคนนั้นคนนี้ลับหลังทั้งพูดถึงคนอื่นลับหลังทั้งหลายเนี่ย มันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อทั้งนั้นนะ ไม่ได้ก่อให้เกิดสาระประโยชน์อะไรขึ้นมานะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของการพัฒนาวจีกรรมนะ แล้วมโนกรรมล่ะ นะพัฒนาขึ้นมาบ้างไหม นะใจที่มันติดอยู่ที่ความอยากอยากนู่นอยากนี่อยากได้นู่นได้นี่อยากได้ดีมีเป็นทั้งหลาย นะที่มัน อาฆาตพยาบาทคนอื่นคิดจะเบียดเบียนทำร้ายคนอื่นเขา ไหนความคิดอย่างเงี้ยมันยังเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆไหมนี่เขาเรียกว่าพัฒนากรรม นะถ้าเราสังเกตเห็นอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆมันก็จะทำให้ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราเนี่ยมันก็บริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้นมานะ นะอยู่บ้านก็ทำได้แล้วอยู่บ้านนั่นแหละทำง่ายที่สุดแล้ว นะเพราะอะไรเพราะมันเจออารมณ์มากระทบอยู่บ่อยๆนะแทนที่ เราจะคิดอะไรไม่ดีกับคนอื่นก็พยายามรักษาใจตัวเองให้ เกิดเมตตาขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ หรือถ้ามีปัญญามากกว่านั้นหน่อยก็จะรู้สึกได้ว่าอ่านี่แค่ คลื่นเสียงมากระทบกับหูแล้วก็จบแค่นั้น นะไม่ต้องเอาขยะจากปากคนอื่นมาใส่ไว้ในใจตัวเองให้มันรกรุงรังไปเสียเปล่าๆนี่ นะหรือ นะแทนที่จะอิจฉาริษยาคนอื่นเขาก็รีบรักษาใจตัวเอง นะเวลาเห็นเขาดีกว่าเราเห็นเขาเก่งกว่าเราอะไรเงี้ย นะให้เป็นปกติอยู่ นะมันก็จะทำให้ใจเราไม่ขุ่นมัวเศร้าหมองเงี้ยเป็นต้น หรือ มีโอกาสที่จะอ้าปากนินทาชาวบ้านเขาก็หุบปากเอาไว้ทันพอมีสติสัมปชัญญะอยู่ นะมันก็ทำให้วจีของกรรมของเราเนี่ยไม่ก่อให้เกิดอกุศลขึ้นมานะ ในการรู้จักรักษาระวังรักษา กายวาจาใจของตนเองนั่นแหละคือการพัฒนากรรม นะให้มันเป็นไปในทางกุศลแต่นี่ที่ให้มันเป็นไปในทางกุศลเนี่ย ไม่ใช่ให้ เพื่อที่ว่าจะต้องได้บุญได้เกิดในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติอะไรทั้งหนาหรอกนะให้มันได้ความสุขในปัจจุบันเนี่ย นะส่วนผลในอนาคตนั้นยังไงมันก็มีอยู่แล้ว นะทุกครั้งที่เราทำความดีเนี่ยความสุขก็เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ทันที นะ อย่างน้อยมันเอาชนะตัวเองได้ นะเคยโกรธก็ไม่โกรธเคยนินทาว่าร้ายคนอื่นก็หยุดนินทาเสียได้อย่างเงี้ย นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ได้มันก็จะเห็นได้ว่าเออเราเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม นะ ความสุขก็ปรากฏขึ้นมาเดี๋ยวนั้นละความอย่างน้อยก็ภูมิอกภูมิใจในตัวเองขึ้นมาเออฉันพัฒนาขึ้นมาหน่อยนึงละ เนี่ยต้น นะส่วนผลในอนาคตนั้นแน่นอนว่า มันย่อมส่งผลอยู่แล้วนะ ปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ยังไงเดี๋ยวมันก็ออกดอกออกผลในอนาคตเองซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่ นะ บางคนปลูกต้นไม้ต้นไร่ไว้เนี่ย ผู้สูงอายุหลายคน นะ ตัวเองก็ไม่ได้กินหรอกนะเมื่อวานยายมาส่งอารมณ์ โอ้ยแม่นี่ขยันปลูกต้นไม้จังเลยลูกสาวเล่าให้ฟัง นะฉันอยู่เฉยๆไม่เป็นให้ฉันอยู่เฉยๆฉันอยู่ไม่เป็น ปลูกเสร็จแล้วก็บอกลูกหลานว่าปลูกได้กูก็ไม่ได้กิน เอาไว้ให้พวกมึงกินกัน มันเหมือนบุญที่เราทำตอนนี้หรอกตอนนี้มันอาจจะยังไม่ส่งผลอะไร มันไปส่งผลชาติหน้านู้น นะ แล้วมันดีกว่าปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ไว้ให้ลูกหลานกินนะแต่ไอ้ปลูกบุญเนี่ยไว้ให้ตัวเองนั่นแหละกิน ในอนาคต นะ ให้ตัวเองได้บริโภค นะในอนาคตเป็นอย่างนั้น นะตอนนี้มันยังไม่เห็นผลไม่เป็นไรนะลงมือทำไป โดยที่ไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะได้อะไรนั่นแหละมันจะทำให้ใจเรา นะพัฒนาปัญญาภายในขึ้นมานะทำให้การ ดำเนินชีวิตของอยู่นะไม่ต้องไปติดยึดอยู่กับอะไรแม้กระทั่งบุญ นะบางคนติดดีทำดีก็ติดดีอยู่นั่นแหละแบกดีอยู่นั่นแหละ นะ ยิ่งทำก็ยิ่งทุกข์ นะ นี่ฉันทำความดีไม่เห็นมีใครมายกย่องสรรเสริญฉันทำไมไม่เห็นมีใคร มาชื่นชมยินดีกับฉันมีแต่คนนินทาว่า นะก็นั่นมันเรื่องของเขา นะมันใจของเขามันปากของเขาหน้าที่ของเราคือทำความดีใครเห็นไม่เห็นเราเห็นอยู่แล้ว ผลความดียังไม่ส่งผลเดี๋ยวนี้ไม่มีใครยกย่องสรรเสริญไม่สำคัญเพราะเราได้ปลูกความดีนะปลูกต้นของความดีไปแล้ว นะมันไม่ส่งผลเดี๋ยวนี้มันก็จะส่งผลในอนาคต ไม่ใช่อนาคตชาตินี้ก็จะอนาคตชาติหน้านั่นแหละนะสักวันหนึ่งมันเป็นอย่างนั้น นะ